สวัสดีครูด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวเกมของท่องเที่ยวนะครับ ก็คือ เป็นเกมที่จริงๆอ่ะมันต้องเล่นแบบ onsite นะมันถึงจะสนุกแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้เราก็ต้องส่งออนไลน์ไปนะฮะก็คือ เกมของกลุ่มผมเนี่ยกลุ่มจตุพรนะครับ ก็คือ Word to Word หรือก็คือเป็นแบบว่าเราให้ ภาษาอังกฤษเนี่ยมาตัวหนึ่งจะเป็นตัวอะไรก็ได้ แต่ว่าขอให้เป็นตัวแบบว่า สามารถตอบเป็นคำคำหนึ่งได้ของคำของท่องเที่ยวนะครับ ก็คือเนี่ย เรานะครับจะ ตีเป็นตารางอย่างนี้นะครับ เป็นตารางมาให้ แต่จริงๆเนี่ยถ้าเป็น onsite นะครับ เราจะเป็นตารางที่แผ่นใหญ่กว่านี้นะครับ ก็คือตอนนี้โดนกักตัวด้วยก็เลยไม่สามารถทำให้มันใหญ่กว่านี้ได้ พอเรามีตารางอย่างนี้นะครับ เราก็จะ คิดคำแบบว่าเป็นคำของภาษาอังกฤษท่องเที่ยวมาให้คำหนึ่งนะครับ อย่าง สมมุติว่าเราจะเอาคำว่า tourist นะครับ หรือก็คือนักท่องเที่ยวนะครับ เราก็จะกำหนดตัว T มาให้เขานะครับ นี่นะครับ เราจะกำหนดตัว T มาให้เขา แล้วเขาก็ต้อง ทำยังไงก็ได้ให้ มันเป็น คำว่า tourist นะครับ ก็คือเราจะใบ้แบบว่าเราให้ตัว T เข้ามาอย่างเงี้ย เราก็จะกำหนดไปว่าภายใน 10 วิเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันเป็นคำว่าของนักท่องเที่ยวในภาษาอังกฤษ ก็คือถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถทำได้เนี่ย เราก็จะทำการทำโทษเขานะครับ ก็คือทำโทษเนี่ยก็คือการปะแป้งใส่เขานะครับ หรือไม่ก็เราก็ทำโทษอย่างอื่นไปก็ได้ เพราะว่ามันแค่กิจกรรมสนุกสนุกนั่นเองนะครับ ก็คือเกมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้นี่แหละครับ แต่ว่าถ้าเล่นจริงๆแล้วเราเล่นกับคนหมู่มากเนี่ย มันจะได้ feel อีกแบบหนึ่งซะมากกว่านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีคุณด้วยเลยนะครับ ก็ผมนายจตุพรกระจ่างพิษเลขที่ 5 นะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกม Word to Word นะครับหรือก็คือการที่เราให้คำไปและต่อคำนั่นเองนะก็คือ เกมนี้เนี่ยจะเป็นแนวแบบว่า เราให้ตัวอักษรไปตัวหนึ่งแล้วก็จะเป็นคำกำหนดไว้แล้วว่าต้องใช้กี่ตัว อย่างเช่นว่าเรากำหนดคำว่า tourist เรามีคำว่า tourist อยู่ในหัวของเราแล้วใช่ไหมครับ ถ้าเราเป็นคนคุมนะครับ เราก็จะกำหนดให้เป็นตัว T เนี่ยครับ เราจะเขียนใส่กระดานมองเห็นไหมเนี่ย นี่นะครับ เราจะเขียนใส่กระดานอย่างนี้นะครับ เราก็จะกำหนดเวลาให้จะเป็น 15 วิถึง 20 วิ อาจจะเป็น 20 วิก็ได้นะครับ เราก็จะบอกเพื่อนว่าให้ตัว T ไปอย่างเงี้ย ให้เป็น 7 ช่อง ให้เป็น 7 ช่องแล้วให้เพื่อนทายมาว่ามันจะเป็นคำอะไร ในภาษาอังกฤษท่องเที่ยวนะครับ แล้วสมมุติว่าถ้าเพื่อนทายถูกแล้วก็คือ tourist นะ T O U R I S T นะครับ ก็คือเพื่อนทายถูกแล้ว มันจะเป็นคำหนึ่ง เราจะเขียนเป็นตารางช่องแนวนอนหรือช่องแนวตั้งก็ได้นะครับ มาไม่ว่ากัน พอเพื่อนทายถูกแล้วนะครับ มันจะได้เป็นอารมณ์แบบนี้นะครับ ก็คือคำหนึ่ง หนึ่งคำจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ พอเราได้เป็นอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะ กำหนดไปอีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่า tourist เนี่ยมันจะมีตัว t ลงท้ายด้วยใช่ไหมครับ หรือว่าเราจะเอาเป็นตัว s ก็ได้ครับ อย่างตัว s special ที่พิเศษอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่า อย่างนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นตัว t ตัวท้ายเนี่ย เราจะกำหนดให้แปลว่า travel อย่างเงี้ย เรากำหนดให้เพื่อนเป็นตัว t อีกตัวหนึ่งก็คือ บอกเพื่อนว่าเออเนี่ย เรากำหนดให้ตัว t ตัวท้ายของคำว่า tourist เนี่ยเป็นตัวแรกของประโยค แล้วเราก็ได้เพื่อนทายว่าtravel ของเราเนี่ยมี 6 พยางค์ใช่ไหมครับ เราก็ได้เพื่อนทายว่า travel เนี่ยสะกดว่าไงบ้าง หรือว่าก็คือให้เพื่อนทายแบบคำว่า tourist เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเพื่อนทายคำว่า travel ไม่ได้เนี่ย ภายในระยะเวลา 20 วิเนี่ย เราก็จะค่อยๆต่อเป็นตัวแบบว่า ผูกคอนั่นแหละครับ เราก็จะผูกคอตัวมนุษย์ก้างไปเรื่อยๆนะฮะ เพื่อที่จะ ให้น้องได้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนั่นเองนะฮะ ก็คือ เราก็จะเล่นต่อคำอย่างนี้ไปเรื่อย อย่าง travel ก็ T R A V E L อย่างนี้นะครับ พอเราได้คำว่า travel เนี่ย สมมติเพื่อนตอบได้แล้วอ่ะ แล้วเราอยากไปคำต่อไปเนี่ย เราก็จะใน travel นั้นอ่ะ มันจะมีตัวที่สามารถไปต่อได้ อย่างตัว L เป็น live เป็น life หรือตัว A เป็น alive above อะไรอย่างนี้นะครับ เราสามารถใช้ต่อไปได้ อย่างตัว R เนี่ยก็เป็น life ได้นะ นั่นแหละก็คือเกม Word to Word นั่นแหละครับ ก็คือ 1 ตัวต่อ 1 คำนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากครับ